ขวัญอุษามณีเสิร์ฟลุคแซ่บสุดปัง สวยจึ้งนึกว่าตุ๊กตาบาร์บี้ สวยจึ้งมากขวัญอุษามณี แปลงโฉมตัวเองเป็นตุ๊กตา สวมวิกสีส้มสุดเปรี้ยว ไม่เหมือนบาร์บี้ตรงไหนเอาปากกามาวง ได้รับเสียงฮือฮาและตะลึงความสวยสุด so cute จากบรรดาเพื่อนพ้องคนบันเทิง และแฟนคลับไปอย่างล้นหลามเลยทีเดียวสำหรับนางเอกสาวเจ้าของฉายาบาร์บี้เมืองไทย อย่างขวัญอุษามณีไวทยานนท์ที่ล่าสุดสาวเจ้าก็ได้เผยลุคสุดปัง แปลงโฉมสุดน่ารักในลุคตุ๊กตา ด้วยการสวมวิกผมสั้นสีส้มสุดเปรี้ยว สวมบราตัวเล็ก เผยให้เห็นผิวขาวออร่าท้าแสงแดด และทรวดทรงองค์เอวสุดเป๊ะ ลง Instagram ส่วนตัวพร้อมกับแนบแคปชั่นบอกว่า ตัวเล็ก อุ้มง่าย อุ้มได้เอาไปเลย และอีกหนึ่งโพสต์ที่เขียนแคปชั่นไว้ว่า ว่ากันด้วยบาร์บี้ คุยกันแบบบาร์บี้บาร์บี้ได้ปะ ปล่อยภาพสวยออร่าจัดเต็มในลุคตุ๊กตามาขนาดนี้ ก็กวาดยอดไลค์และคอมเมนต์ที่บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เธอนั้นสวย น่ารัก เหมือนตุ๊กตาไปอย่างคับคั่งเลยทีเดียว